ไปกับรถคู่ใจคันนี้เลย
ขนลุกวะเนี่ยเนี่ยจำนี้ไม่รู้ว่า ขนลุกมาก เนี่ยมันจะเก่งๆแล้วไง
นี่มากินชาบู หลังเลิกงานนะครับผมเรากินอย่างนี้ทุกวัน <laughs> ตายห่าเองกันด้วย นี่ นี่เรามากินอันนี้กันอีกแล้วทุกเย็นเรากินแบบนี้ทุกเย็นเลย
ตอนเย็นก็จะกิน จะปลายเดือนติ
มาดูกันซิว่าเราจะกินอะไรกัน แนะนำซิ
อืม
อร่อยไหมเรานี้มาสัมภาษณ์ดีกว่าว่ารู้สึกยังไงกับการจะฝึกงานจบแล้ว
รู้สึกดีมาก
มาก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  มากของคนที่เหลือ1 วันแต่คนที่เหลือ2 วัน
อืมอืม
ก๋วยเตี๋ยวเลย ใส่พริกไปเหรอ
อืม
นี่มาเลย เดินกินหมดนี่คนเดียว เดินเป็น คืออยากเก่งกล้อง ร้อน ฟอกฟอกสวัสดีฟอก
คลิปนี้ตัดเสร็จกี่โมงคะ ลงวันไหนเอ่ย
ปีหน้า
ปีหน้า
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จ้าเราจะไปกินข้าวร้านประจำของเรานะคือ ร้านพี่เบิร์ด
เข้าใจละเข้าใจละ
ทักทายกล้องหน่อยดิ ทักทายกล้อง ไป
เหมือนศึกษาวะ
ร้านนี้จ้า ร้านนี้อร่อยสุดใครเรียนสุดวิสิตสุดดันมาได้กินได้ อร่อยสุดเลยนะจ๊ะ ถ่ายทุกเหตุการณ์
มาม่าต้มยำ
สองนิ้วหน่อยฮัชชา
อย่าเก่ง
มาม่าต้มยำทะเล
มึงรู้ป่ะตอนกูถ่ายรับใบเกียรติบัตรอ่ะไอ้เนี่ยกูกับเชคทำหน้าเลิกลากมากมันเหมือนแบบพ่อกำลังส่งลูกจบ
เพื่ออะไรกันเนี่ยเราเล่นอะไรกันอะ อ๋อกล้องนั้นมันเป็นอ่ะสายตา
เอาน้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่า
เป็นเลี้ยงเย
หรือ้จะเอสขวดใหญ่แล้วหา
เออไอ้คนใหญ่ไปเลยไหม
แล้วแต่
ไอ้คนใหญ่คนหนึ่งนะ
เลิกลากไม่ใช่กูกันเดี๋ยวก็
ไม่ไรเห็น
เหนื่อยแล้วฝึกงานน้องไทยเลย จัดการแข่งขันดูหนังรวดเดียว72 ชั่วโมง
โอ้ยนี่ไม่ใช่สปอนเซอร์ไม่ใช่สปอนเซอร์แปะก่อนแปะเออ เซนเตอร์ไหมเซนเตอร์ไหม
อีทียูทูบเบอร์
อันนี้ไม่ใช่ S นะคะ อันนี้ EFT ค่ะ น้ำยี่ห้อ EFT BTS ป่ะ เออ BTS ได้ เอ้ยไม่ได้ BTS
ยี่ห้ออีเล็ก
E เลส E เลสได้ เดี๋ยวจะไม่ได้แดกอันเนี้ย มึงหยุดนะพอมีกล้องปุ๊บมีคอนเทนต์ไม่ได้นะไอ้เหี้ยกูไม่ขอลงเฟรม ไม่ใช่ เออ มันรอดคนเดียว แล้วไม่ให้ถ่ายเห็นเจ้าของช่องด้วยถ่ายทำไมพวกกูสองคนเนี่ย
มันนี่มีนี่
อ๋อที่มีการกำกับอีกทีผ่านหน้าจอ
นี่ไหนเป็นซิมซี เป็นซิมซี เออ
กินบ่อยจนเบื่อ
มึงอย่าขิงเลิกขิง
อุ้ยอะไรอ่ะชุบป้าแล้วเหรอ
ไม่แต่กูบอกว่าที่กูพูดมากูกินทุกแค่วันอาทิตย์ เออทุกวันอาทิตย์
มีกล้องกูไอ้เหี้ย
Sunday brunch อุ้ย เหมือนกัน เหมือนกัน นี่มึงอยู่แผนกอะไรนะ
ดูโตนะ
กุ้งเผา
อันนี้ว่า
อัดควัน
นี่
แต่จะได้กินดีแค่ทุกวันอาทิตย์เท่านั้น
เออ
มันยังมีนี่ไงหมูแดง
ร่างมันวนไงวันอาทิตย์อะ
หล่อมาก
โอ้ย
อืม
อยากกินปลา
อืม อร่อย เว้นซีเว้นอุ้ยตังค์ยังอยู่เลย โอ้ย โอ้ย ยังไงดีเอ่ย
เอ้ยเสือเนี่ยน่ารักมึงซื้อเลย
เออ
นี่มึงแค่
นนเสียไปแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนในกระเป๋า
เดี๋ยวไปแล้วค่ะ ในกระเป๋าแล้ว
เฮ้ยหายไม่ทัน
เสืออ้วน
เสียยังไงดีเฮ้ย ยังไงดีนะ เราไปติดตามชมกันในช่วงหน้า
หนึ่งรอบ
เสืออ้วน
หัวหน้าดำ
มันเลยอะ
นนท์ เหมือนผู้ใหม่หาย
ไปนู่นเร็ว
สนใจตัวไหนเอ่ยคุณพม
สคาแมนเดอร์แต่ไม่มี อยากได้สัตว์พิเศษ เคยจะซื้อควักตังค์พอจะควักตังค์แม่งนั้นไม่มี
เป็นเอาป่ะเป็นถูกฟ้าถูกนี่
มึงอย่าหาเรื่อง
แล้วกูจะไปซื้อคาปิบาร่าถ้ามึงซื้อ
มึงซื้อสิ
เอามันก็ซื้อดิ ยังไงดียังไงดี ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกออกเลยนะ ออกกันเลยนะสู้ๆกับนี่ คาปิบาร่า
นี่คือบุคคลที่เพิ่งได้ของเล่นใหม่เดี๋ยวเอามาโชว์ดูมาโชว์ นี่น้องอะไรดึงดึงดึงได้ด้วย สั่น
อืม
นี่ เมื่อเราอยู่กับคนเธอของใหม่นะคะโอ้ นี่น้องนี่เอาใหม่ดิ
ผมรู้แค่สัตว์
นี่นี่
อะไร ผู้ใหม่จะเสียเงินหรือเปล่า ไหนจังดูสิ
เนี่ยเมื่อกี้เล็งไอ้โคมไฟที่เป็นรูปดาวกาแล็กซี่ 60 บาท
ว้าวเข้ามาเลยอุ้ยมีตู้กด
อยากได้อ่ะเฮ้ย
นนท์ แบบเลย
นี่ในร้านมีตู้ เดี๋ยวนนท์จะกด
เออไม่ขอบ
<laughs> อะไรอ่ะ นนท์จะ คีบ ตุ๊กตา เอาตัวอะไร
ตัวฟ้าตัวฟ้าเนี่ยได้เปล่าก็ไม่รู้
กระต่ายเหรอ อะไร
อะไรนะมันชื่อที่อะไรวะลืม
นี่
ตรงปะ
ตรงหรอ
สามสอง ตรงมาเนี่ย เออ
ตรง
อุ้ย
อุ้ย
ได้เหรอ
นี่เพื่อนโหคือตัวเข้มมาก เฮ้ยนะเอาบอก อ่ะเดี๋ยว เอาออกดิ
ไอตัวนี้เห็นแล้ว
โอ้ยผมไม่ดีไม่ได้
อยากกินสุก เออแล้วมึงกินได้รอรีวิวเลย่เออ
นี
แพนกล้องมาแพนกล้องมาช้ำช้ำช้ำช้
ไหม
นี่เรียบร้อย
ำอือหือ
พวก ASR
น้องมันไปทำงานกันเลย นี่ ต้องมุมสูงหรือปะเออ
ฟินอะ
นี่ โฟกัสแล้วโฟกัสแล้วเออ อร่อย
สุดยอดเบล ทำดีจริง
โอ้มึงอร่อยไม่อร่อยอ่ะไม่พูดไม่จากันเลยอ่ะหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
นี่นะจะให้ดูแบบ
อันนี้ไม่พูดอะไรนะแต่แม่งหมดไปคำหนึ่งแล้วอ่ะไอ้ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
อืมนี่
โอ้โหก็ละ
อืม
สงสารนะวันหลัง
ถ้าถ่าย vlog นี่เบลเพิ่งออกนี่ vlog
วันหลัง อะไร คนถ่ายวอล์กถ่ายวอล์ก
อืมใช่หมดเลย
ไม่ใช่วอล์กสุดท้ายของมหาลัยแล้ว
อันนี้ vlog ฝึกงาน
เราจะถ่ายฝึกงาน อ๋อ
เราเจอมาเลย
ไหนไหม
นี่เราอยู่เอสพนาดใช่ใช่ปะ
เออ
เอสพนาดเหรอเรามารอกินฮอตพอตแมน เบนต่อยหน้าเบนต่อยหน้าเบน มาดูกันสิว่าเบนจะได้เท่าไหร่
อ่า โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เบนโกรธใครมา
เอ้ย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  อุ้ย เกือบ high score แล้วอ่ะเบน
หมดแล้ว ไม่เอาไม่เอานี่อ่ะ ไปทางไปทาง อยู่ในเกมกันแล้ว
แล้วอีเวนต์อะ
ที่มันไม่ได้ต่อยลูกมันจะต่อยหัวเบน
ต่อยเบน
ต่อยใส่กู
ก็มึงไปยืนใกล้ๆมันทำไม
ปกติมันต้องต่อยไปข้างหน้าไม่ใช่ต่อยไปข้างๆนี่นะ ดูกันว่า เด็กชายสายฟ้าจะได้เท่าไหร่ อุ้ย
มันโดน
นอนไปนอนไป เอาไปนอนไป อุ้ยอุ้ย สายฟ้า นี่คือโฉมหน้าของคนที่ได้ 4,000 กว่านะจ๊ะ แล้วดูตัวแค่นี้ได้ 7,000 กว่า แล้วดูตัวแค่นี้ได้ 4,000 กว่า นะจ๊ะ
ใส่อย่างนี้จะได้ไม่ต้องเสีย
เฮียจะต่อยใส่กูด้วยมาเลยน่ะ
ต่อยมึงอ่ะ
ด้วย
ทำไมออกเล่นด้วยสี่คน
กูแยะ
แต่เรามากเลยที่เอาคุณหน่อย
มัน
เย่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วรอกี่ชั่วโมงเลย
2 ชั่วโมง
2หรือ3
คนละที่กับที่ บางแคบางนกเลย
Hot Pot Man first time เฮ้ย first time เหรอ ดูหน้าคนหิวทั้งสองคน
มันยังไม่สุกด้วยกินไม่ได้ตอนนี้
เขาเปิดเตายังวะ ท่วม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  ท่วมท่วม ปุ้งลงนี่เลยโทรศัพท์ นี่
เอาออกมาจากหม้อไหม
อะไรยูทูบเบอร์ มันเย็นนี้ก่อนอร่อยมาก
อะไรอ่ะ
ฟองเต้าหู้ ยำ
ไม่เป็นที่วาง
เป็นไง
อุ้ยไม่ไหว
เบลอ้าว
นี่มันร้อน
เฮ้ย อะไรอ่ะมองทำไม อ้าว
เหมือนมันมาคนเดียวอ่ะ
ไม่มีใครคุยกับกูเลย <laughs> หิวจัดหิวจัด กินกันเงียบ
คาราโอเกะจ้า
นี่คนฝึกงานเสร็จ
มันหวานพอดีแหละเออถ้าไม่ใส่เกลือมันจะกลมกล่อมนะ
นี่
มันเป็นตะแซ่บแท้
คือเป็นมากี่โมง
แม่มาแล้วค่ะแม่มาแล้วค่ะ นี่นะคะ พูดไปเรื่อย นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะคนนี้ขุนแล้วอ้วนในทุกๆวัน
ดูคนคุณดิ
ดูคนขุนนะคะแล้วดูคนที่ถูกขุน
เอาเลย
กิน
ชิ้นที่สองของวันนี้ บิ๊กเบิ้ม
ดิ
เราจะมาชิม
กินเยอะ
เราจะไปรีวิวนะคะ รีวิว
ๆใหม่ๆด้วยนะสายฟ้านะ
ว้าทูน่าทูน่า ขนมปังแบบ
ทูน่าล้วนๆอ่ะ
นิ่มมาก
งำ อะไรวะ
เออเออ
อะไรวะ จะให้สั่นกี่โมงเนี่ย
เลย
ใส่อยากกินเหล้า
และเราก็ยังมีอีก
มันสั้นเลย
ของเด็ด ก็คือ หมูผัดพริกหยวก ซึ่งเราจะไม่กินพริกหยวกเลย โหกับเนี่ยพยายาม
ก็มาอยู่บอกกันอยู่เลย
ใจ
นี่
ถูกใจเชฟ ถูกใจเชฟเบนซ์
อร่อยมากแบบนัว
เชฟเบนซ์พาชิม
มีสีหน้าคนฝึกงาน มาฉลองกันด้วยข้าวมันไก่
มาฉลองกันด้วยข้าวมันไก่ที่ไอคนนี้อยากกิน
นี่ น่าอินสุดๆไปเลย อะไรชิมเลยกินกิน รีวิว จิ้มให้ที ถ้ามันจิ้มยากขนาดนั้นช้อนตักไหม อื้อหือ เต็มปากเต็มคำพูดรีวิวเดี๋ยวหาว่าไม่พูด
อร่อย
แล้วไงต่อมันรู้สึกอนัวนัว
ติดฟัน
อืม
ไข่แดง
กินไก่กินไก่ น้ำจิ้ม
นี่นะคะเราจะสอนวิธีการกินนะคะเราต้องใส่อันนี้ก่อน อันดับแรกลงไป แล้ว ใส่อันนี้ตามลงไปแล้วก็มันได้ เงยขึ้นไป กูติดอยู่ข้างบน
เอออยู่ข้างบน
ติดอร่อย
นี่คือร้านประจำของเราตอนฝึกงานนะฮะโอ้ยคุณเสร็จแล้วนี่ นี่อยู่ไหนนี่ นี่ แล้วตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อร่อยเหมือนเดิม งาน เกินไปไม่ได้